อยากขายงานเกาหลี แต่สงสัยว่างานเกาหลีกับงานจีนเนี่ยต่างกันยังไง วันนี้เสียงแอดมินดูป่วยหน่อยนะคะ เพราะว่าป่วยอยู่ไม่ลงคอนเทนต์มา เจ็ด วันแล้ว วันนี้มันลงให้แล้วค่ะ เพราะว่ามีคำถามถามเข้ามาในช่องของเราว่าอยากเลือกเสื้อผ้าเกาหลีมาขายเนี่ยแต่ไปดูแล้วงานเกาหลี ห้าร้อยเก้าสิบ กับงานจีน สามร้อยห้าสิบ แต่ดูเหมือนกันเป๊ะเลย ปัญหาเนี้ยไม่ใช่แค่ลูกค้าที่เจอหรือสับสนนะคะ แต่คนขายอย่างเราก็ปวดหัวจะเลือกขายยังไงดี จุดสังเกตแรกนะคะ ความแตกต่างระหว่างงานเกาหลีกับงานจีนก็คือเรื่องของราคาค่ะ ให้สังเกตเอาไว้ก่อนเลยว่างานเกาหลีมักมีราคาที่สูงกว่างานจีนค่ะ จุดที่สองนะคะก็คือคุณภาพและดีไซน์ค่ะ งานของเกาหลีเนี่ยเขาจะมีคุณภาพที่ดี cutting ที่ดี แล้วก็ใช้วัสดุราคาสูงกว่า และก็มีดีไซน์ที่ซับซ้อนกว่า เพราะว่าเขาขายได้ราคาสูงกว่างานจีน แต่งานจีนเนี่ยเขาเป็นงานก๊อปปี้ใช่ไหมคะเขาก็ต้องทำวัสดุให้ถูกลง ดีไซน์อันไหนที่มันตัดเย็บแล้วดูซับซ้อนเกินไปก็ต้องลดขั้นตอนลงเพื่อที่จะก๊อปปี้ขายให้ราคาต่ำกว่า แล้วก็มีหลายครั้งนะคะ ที่สินค้าจีนเนี่ยโดนโปรโมทขายเป็นเสื้อผ้าของเกาหลี จุดสังเกตที่ดูง่ายๆนะคะ ว่าจีนหรือเกาหลีให้ดูที่นางแบบค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าของก๊อปปี้มาจากจีนเนี่ยเขาก็จะใช้นางแบบจีนในการโฆษณา ข้อสี่นะคะสำหรับคนที่อยากขายเสื้อผ้าของเกาหลีนะคะ ให้เราเลือกซัพพลายเออร์ที่เราไว้ใจได้นะคะ โรงงานผลิตที่ไว้ใจได้เนี่ยจะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่องของสินค้าไม่ตรงปกไม่ตรงกับที่เขาโฆษณา สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะเชียร์สำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจเสื้อผ้าหรือว่ากำลังทำอยู่แล้วอยากเปลี่ยนสินค้านะคะแนะนำให้ลองดูงานจีนดูก่อนก็ได้ค่ะ เพราะงานจีนเนี่ยราคาถูกกว่า แล้วก็ดีไซน์กับวัสดุเดี๋ยวนี้ก็ทำใกล้เคียงกับงานของเกาหลีมากๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าคนอยากขายงานเกาหลีจริงๆเนี่ยก็เหมาะสำหรับการสร้างแบรนด์แบบพรีเมียมค่ะ แล้วอยากจะฝากเพื่อนๆที่กำลังขายเสื้อผ้าอยู่หรือว่ากำลังจะเริ่มต้นขายเสื้อผ้านะคะ จะบอกว่าคุณภาพของสินค้า และความซื่อสัตย์ที่คุณมีกับลูกค้าเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าคุณจะขายงานจีนหรืองานเกาหลีก็ตาม ถ้าคุณติดปัญหาอะไรในการขายเสื้อผ้าอย่าลืมคอมเมนต์ถามเราไว้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณขายเสื้อผ้าอยู่เราคือเพื่อนกันค่ะ ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจกดบันทึกเอาไว้ให้เราด้วยค่ะ เราเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในไลฟ์สดฝากดูไลฟ์สดเราด้วยนะคะ